ô oh, phần dụng khóm bạn đấy เขาแล้วพยุขเขาแหล่ก็หาปลาพยุขเขา vâng phong rằng vâng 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 vâng

น้ในนั่งสบายด้วยพวกีิจวยกันด้วยนี่ ลราสบายแต่ไมอกันเ้ไแม คนี้ผยิ่งผมผมเลยบนอื่นเลยนี้เลยไม่ต้องห้องี่ืด โอ้ก <S preach ers> ็ึินมากเงีแบ้านแค่นี้แีงครัดเพื่อพี่น้องเงยพม่าพิษันใหม่ไปแล้วไปแล้วกัสมัยก่อนน่ะด้วยไปแล้วพปอยู่แล้วไหลไลไก่ ามาเลย่ลลลลมมีดร่ม่มมาไงไปพ้นนอ <c oughs> <c oughs> โอ้ฟีดึกไปเม็ดมองนี่ ทังางรถไฟหุ่นน้ำฟอกนัดันะ ไป เมอลอลมร่นนี่แหละคืสอสใหม่แลหละนกนเดือน ยังกูยังอ้าวมาแล้วปะมาแล้วมาแล้วเออไปกบมากผู้ใดเนี่ยผู้ชมผูดเนี่ยจะบอมาแล้วมาบ้างหน่ยใบแห่นขมี้มาอย่าไปยาเพนยู้าวไเออเอาซเอาซาเอซาเอาซาเอซา บ่ก็เมื่อเลยบ่เออเปิดไฟใหม่ของเรานีไปหดตัวเมื่อโอ้ยเป็นอะไรเก่งๆยังดีเดี๋ยวมันกมันไก่นขไก่ของเออองน้บ้านกินเจ้ตีลูกมันยังเมื่อยอยู่เสื่อหละ